วันนี้ตรงกับวันที่ 28 เดือน 6 ตอนนี้กำลังปล่อยกิ่งชู แล้วเดี๋ยวจะทำการทดกิ่ง อีกครั้งหนึ่ง เป็นตะโกที่มาจากกรุงเทพนะครับ ตะโกมาจากกรุงเทพ หลายๆต้นเพื่อนๆจำได้ไหมครับตอนนี้กำลังปล่อย กิ่งฟูเข้าลวดนะปล่อยกิ่งฟูแล้วปล่อยกิ่งให้โตให้ยาว เพื่อให้ได้ขนาด และเดี๋ยวจะมา ทดกิ่งแล้วก็เริ่มทำรายละเอียดอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยววันที่ลุงจ้ำ ทดกิ่งริดใบทดกิ่ง เดี๋ยวผมจะมาถ่ายทอด ให้กับเพื่อนๆดูอีกครั้งหนึ่ง วันนี้วันที่ 18 เดือน 7 กับตะโกกรุงเทพของพี่ปรีชา วันนี้ Kru Jum เอาใบออกแล้วก็ ดูกิ่งไหน ควรเอาไว้แล้วก็ไม่ควรเอาไว้ มันก็จะทำให้ กิ่งที่เราต้องการเนี่ย โตเร็วขึ้นนะครับ
ไม่สวย เหลืออีก3ต้น ไอ้ต้นเนี้ยนะ
จำเจ้าเดวิลได้ไหมครับเพื่อนๆ วันนี้มี อีกต้นหนึ่ง เรียกกันได้ว่าเป็นรุ่นน้อง นี่ครับต้นนี้เลย ที่ Kru Jum ตั้งใจว่า จะทำให้เป็น เดวิลอีกต้นหนึ่ง นะครับอนาคตก็ สวยงามไม่แพ้กัน วันนี้วันที่ 27 เดือน 9 แล้วก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างเป็นทรงแล้วนะครับ สำหรับตะโกกับชาติ ต้นใหญ่ๆ อันนี้ก็เป็นอีกต้นหนึ่ง นะครับกิ่งก็ เริ่มออกมาให้แล้วก็ใหญ่ขึ้นแล้วนะครับเพื่อนๆ อันนี้ยังไม่ได้เอาใบออก ก็เลยยังไม่เห็นกิ่งต่างๆที่ชัดเจนนะครับวันที่ 27 เดือน 9 นะครับ แล้วก็นี่ก็อีกชุดหนึ่งแม่เสียดายมาในช่วงที่ใบเต็ม ก็เลยไม่ได้เห็น รูปร่างที่ชัดเจนแต่โดยรวมกิ่งที่คัดกันไว้ นะครับก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น เริ่มเป็นรูปเป็นร่าง เป็นทรง นะเริ่มมีกิ่งแขนงเริ่มมีกิ่งหลักให้เห็นได้ ชัดเจนนะครับวันที่29วันที่27 เดือน 9วันที่ 15 เดือน 8 ปี 2021 นะครับสำหรับไม้อัปเดตไม้พี่ปีชานะครับกรุงเทพ นะครับแล้วก็ต้นนี้อีกต้นหนึ่งนะครับที่เคย ทำคลิปไว้นะครับเมื่อก่อนนี้นะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะเอาไป ตัดต่อนะครับเอาภาพเก่าๆสมัยก่อนนู้นที่ผมดัดนะครับเอามาให้กับเพื่อนๆดูแต่ตอนนี้มันเป็น มาอยู่ที่สวน Kru Jum แล้วนะครับแล้วก็ยังมี ตะโกนะครับ ที่ผมเคยทำไว้อยู่ที่กรุงเทพนะครับตอนนี้ก็มาอยู่ที่ชัยนาทแล้วนะครับอัปเดตให้กับเพื่อนๆดูนะครับ มุมนี้ นะครับก็ได้เริ่มได้โครงสร้าง นะครับก็ทั้งแถวเลยนะครับทั้งแถวเลย นี่ก็อีกต้นหนึ่ง นะครับนี่ก็อีกต้นหนึ่งแล้วก็ นะครับนี่ครับ ทั้งสองแถวเลย สองแถวทั้งฝั่งซ้ายมือเนี่ยนะครับนี่ทั้งนั้นเลย นะอัปเดตให้กับเพื่อนๆดูอัปเดตแบบรวมๆนะครับเพื่อนๆ นะจนมันเป็นทรงนะครับ อัปเดตแบบรวมๆ นะไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นต้นๆ ครับ จะเก็บภาพเอาไว้ให้กับเพื่อนๆดูเรื่อยๆ นะเดี๋ยวพอมันเริ่มเป็นรูปเป็นทรงแล้วค่อยมาดูกันทีละต้นทีละต้นแต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆจะคิดอยากจะจำว่าต้นไหนเป็นยังไงก็ดู โครงต้นมันก็แล้วกัน นะครับอย่างต้นนี้ต้นคู่ใช่ไหมเห็นไหม นะต้นนี้ก็ตอรูปร่างแบบนี้ นะครับต้นนี้ก็ ตอรูปร่างแบบนี้ นะครับตอนจบ นะครับไม้จะเป็นยังไงอย่างเงี้ยครับเนี่ย แล้วค่อยมาดูกันทีละต้นอันนี้ผมอัปเดตรวมๆให้กับเพื่อนๆดู ว่ามันยังเปะปะเก้งก้างกระลงกระเลงกระลังเนี่ย <laughs> ตัวนี้นี่โคนเป็นแบบนี้ ไม้เอี้ยวไปทางนู้น นะเวลาจบแล้วสวยแล้วจะเป็นยังไง นะเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่ง สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนๆ Mega Bonsai วันนี้วันที่ 21 เดือน 8 ปี 2021 นะครับวันนี้ทำเป็นภาค1ให้กับเพื่อนๆดูเลยนะครับหลังจากที่ได้ถ่ายเก็บไว้นานพอสมควรแล้วนะครับอันนี้ที่ผมจะเอารวมคลิปให้กับเพื่อนๆดูนะครับเป็นต้นไม้ที่มาจากกรุงเทพ แล้วนี่ก็คือมะขามนะเมื่อสมัย ปี 2018 19 20 21 โอ้โหนะครับยาวนานเลยนะอันนี้เป็นมะขามสมัยก่อน นะตอนที่ไปเจอพี่ปิชาใหม่ๆแล้วก็ผมไปตัดนะแล้วก็เตรียมจะขึ้นทรงนะครับสมัยนั้นข้างเคียงกันก็เป็นต้นไกลนะครับก่อหินนั่นแหละ อันนี้คือสมัยก่อนเลยแรกๆเลยที่ผมไปเจอแล้วผมก็ไปหั่นไปเขียง เตรียมที่จะขึ้นทรงใหม่นะตอนที่เขายังอยู่กรุงเทพนะครับเจ้ามะขาม นี่ครับพอผมหันเสร็จนะครับพี่ปิชาก็เดินมาดู <laughs> มันเป็นไงบ้างตัดตะ นะครับตัดตะเฮียนเตียนล่ง <laughs> นะครับเอามาให้ นะพี่ปิชาก็เดินมาดูนะครับ ตอนนั้นมันสูงสูงท่วมหัวเลยนะครับเพื่อนๆตอนนั้น นะครับก็เอามาให้ดูย้อนหลังนะครับก่อนที่ จะมาอยู่ที่บ้าน Kru Jum นะอันนี้ตอนที่เขายังอยู่กรุงเทพอยู่ เลี้ยงนานวันมันก็อ้วนขึ้นเนาะนะครับดูภาพจากปัจจุบันนะมันก็อ้วนขึ้นเยอะเลย นี่ก็ไก่เกาะหินนะเมื่อปี 2018 หรือว่าเป็นไม้ของพี่ปีชาที่ผมได้เคยทำ ที่กรุงเทพแล้ววันนี้มาอยู่ที่ชัยนาทนะครับ ก็เป็นจำนวนหลัก10ต้นนะครับ เดี๋ยววันนี้จะทำให้กับเพื่อนๆดูคุยให้กับเพื่อนๆดูไปทีละต้นทีละต้นพร้อมๆกันไปเลย แล้วก็พร้อมกับอัปเดต นะครับไปเรื่อยเป็นภาคที่1กันแล้วกันนะครับ ส่วนภาคที่2ก็คงต้องรอกันอีกหลายๆเดือน นะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าผมหาภาพเก่าๆให้กับเพื่อนๆดูได้เนี่ย เดี๋ยวผมจะเอาภาพเก่ามาแนบให้กับเพื่อนๆดูด้วยนะครับ ต้นแรกนะครับ วันนี้ที่เราจะคุยเลยนะครับ เป็นต้นมะขาม นะเป็นมะขามทรงต้นคู่ นะครับ เมื่อสมัยก่อนผมก็ ทำอยู่ที่กรุงเทพวันนี้มาอยู่ที่สวน Kru Jum แล้วนะครับ ให้มาเป็นสไตล์การสร้างโดย Kru Jum ต่อ นะครับ ถัดมาก็เป็นไกลใบสีชมพูนะครับ ก็เป็นเกาะหินต้นคู่เช่นเดียวกัน เมื่อต้นนี้ก็สมัยก่อนผมก็ได้ทำอยู่ที่กรุงเทพวันนี้ก็เอามาอยู่ที่นี่แหละ นะครับ นี่ก็เป็นต้น ไกลเกาะหินนะครับที่เมื่อก่อนตอนที่อยู่กรุงเทพ นะครับ รูปร่างก็ประมาณเนี้ย นะที่ผมเริ่มไป เจอแล้วก็เริ่ม เข้าลวด เริ่มตัดเขียงนะครับทำแขนงทำต้นอะไรตอนนั้นนะครับ ตอนนั้นนะครับรูปร่างเป็นแบบนี้เดิมๆเลย ตอนที่อยู่กรุงเทพนะครับ ก่อนที่จะมาอยู่กับ ลุงจ้ำณปัจจุบันนี้นะครับเพื่อนๆ ครับแล้วก็นี่ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับ สมัยแรกๆเลยนะตอนนั้นพี่ปีชาหั่นเองเลยนะครับ อันนี้คลิปเมื่อสักประมาณ2ปีที่แล้วนะครับ เนี่ยตอนนั้นเลย พี่ <laughs> ปีชาตัดเองเลย ตอนนี้ยังอยู่กรุงเทพอยู่นะครับเนี่ย <coughs> นะคลิปนี้เมื่อประมาณ2ปีที่แล้วนะครับ แต่คลิปเมื่อกี้ นะประมาณสัก1ปี นะครับก็ดูกันแล้วกันนะครับ ยาวๆนะครับ ว่าโอ้โหต้นไม้บอนไซเรา แต่ต้นนะครับกว่าจะจบเนี่ยผ่านการตัดผ่านการคัดกิ่งอะไรต่างๆ เยอะเลยนะครับเพื่อนๆนี่ครับนี่คือสมัยเมื่อ2ปีที่แล้ว นะพี่ปิชาเป็นคนหั่นเองเลย นะครับช่วงนั้นก็คัดกิ่งกับพี่ปีชานะครับเพื่อที่จะขึ้นทรงนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณขนาดนี้เลย นะครับสมัยนั้นเมื่อสัก2ปีที่แล้ว นะครับตอนที่อยู่กรุงเทพนะครับก็ย้อนเอามาให้กับเพื่อนๆดูนะครับ สำหรับต้นไกลเกาะหินก่อนที่จะมาอยู่กับ Kru Jum เป็นไงครับ <laughs> ผมกับพี่วิชาตัดกันนะลุยกันเอง <laughs> ตอนนั้นน่ะ นะเป็นไม้ของพี่ปีชาเหมือนกัน นะเพิ่มความเก่านะเพิ่มความขลัง นะ นี่ครับคนดัด แทน
นี่ถ้าเราดัดพวกนี้มันจะสวยเลย
<laughs> ครับ
เดี๋ยวให้ใบมันออกอีกหน่อย
นะนี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่ง
นี่ ยังไม่ได้ดัดนะดูเก้งก้าง
นี่ก็จะเริ่มเต็มแล้วเนี่ยเริ่มเต็มแล้ว นะแล้วก็ยังมีอีกหลายต้นนะเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดูทีละต้นเลยอันนี้เป็นต้นมะขามแล้วก็ต้นไกลใช่ไหมครับแต่ทางด้านนี้ก็จะเป็นต้นตะโก <coughs> นะมาชมกันทีละต้นเลยก็แล้วกัน นะครับยังไม่ค่อยรากยังไม่ค่อยเดินเพิ่งจะเปลี่ยนกระถาง นะครับก็ได้เป็นโครงแล้วนะครับต้นนี้ นี่ได้เป็นโครงแล้วนะครับ ต้นนี้ก็เป็นต้นคู่
นู่นน่ะจนกว่ามันจะแข็งแรงถึงจะเข้าลวดได้อะเมง ถ้าเข้าตอนนี้ทิ้งกิ่งเลย
<laughs> นะครับต้นนี้ก็อีกต้นหนึ่ง นะครับภาค1นี่มาไม้ของพี่พิชานี่ผมจะทำเป็นแบบยกชุดเลยนะครับยกเซตให้กับเพื่อนๆดูเลย นะค่อยๆเห็นความเปลี่ยนแปลงอันนี้ลุงจ้ำเขาย้ายที่มาแล้วครับเมื่อก่อนไม่ได้อยู่ตรงนี้ นี่เป็นต้นหนึ่งนะครับเมื่อก่อนจะอยู่ตรงนู้นเนี่ย <coughs> เนี่ยครับเป็นแถวเลยเมื่อก่อนอยู่ตรงนี้เต็มเลยที่ผมถ่ายเก็บไว้ให้กับเพื่อนๆดูที่มันมีใบเต็มๆอ่ะนะครับอยู่ตรงนี้ ถัดมาก็เป็นต้นนี้ครับโอ้โห รายละเอียดก็เริ่มขึ้นมานะครับเรื่อยๆนะพร้อมกับ
บางต้นก็โห
การที่เราจะได้ฟอร์มได้เต็ม
ปี 5 ปีบางต้นเป็น10 ปี
นะครับนี่ก็อีกต้นหนึ่งนะครับเป็นต้นคู่ นะเป็นไม้ตอธรรมชาตินะครับตอธรรมชาติ นะเอามาสร้างเอามาดัดจังหวะอันนี้ส่วนชุดนี้ยังลงดินอยู่นะครับก็เป็นไม้จากกรุงเทพเหมือนกัน
นี่ เมง
ครับ
มันจะขึ้นกระถางวันเนี้ย
อ๋อจะขึ้นกระถางวันนี้
เนี่ย3 ต้นเนี่ย
<laughs> ยามนี้ก็ริดใบหมดแล้วมาดูกิ่งรายละเอียดเลยครับเนี่ย เดี๋ยวตอนเข้าลวดเพลินนะครับเนี่ย นั่งคัดกัน นั่งคัดกิ่งเอากิ่งไหนไว้เอากิ่งไหนออก นะครับแล้วก็มาเข้าลวด <coughs> นี่ดูอาวุธของลุงจ้ำครับโอ้โหแน่นอนนะอาวุธลุงจ้ำ
สุดยอดสุดยอดอันเนี้ย
<laughs> นี่ ของอาร์ตครับของอาร์ตครับเพื่อนๆลุงจ้ำบอกโอ้โหเลื่อยดิแฟดแฟดแฟดเลยไม่มีสะดุดมือเลย
มัน รุ่นเนี้ยบอกกับสมาชิก เวลาเราเลื่อยเนี่ยมันไม่ต้องกด มันองศามันกดให้เราเสร็จโอ้โหเลื่อยดีจริงๆนี่
<laughs> แทบไม่ต้องออกแรงไง
โอ้ไม่ต้องออกแรงเลยดึงเฉยๆเนี่ยเราไม่ต้องกดแล้ว เดี๋ยว
มีฝักด้วยเนี่ยชับ
มีฝักด้วยโอ้โหวิเศษ
ล็อกกลิบ
ลุงถึงซื้อเผื่ออีกอันหนึ่งเก็บ
<laughs> นะครับแล้วก็
มันใช้ดี
นี่ก็อีกต้นหนึ่งนะครับโอ้โหแบบสวยงามแบบงวงช้างเลยนะครับ ทรงย้อย <coughs> ย้อนหลังให้เพื่อนๆดูนะครับตอนที่เจ้าตะโกที่ผมเรียกเจ้างวงช้างนะครับหรือตะโกกับชาตินะครับของพี่ปีชานะครับที่ยืนหัวเราะเมื่อกี้เนี่ยนะครับเมื่อก่อนก็เป็นแบบนี้ครับเป็นพุ่มๆนะเป็นกลุ่มๆก้อนๆยังไม่ได้มีรายละเอียดอะไร นะครับอันนี้ก็คือก่อนเลยนะครับตอนที่เขายังอยู่ กรุงเทพ นะครับ นี่ก็เป็นตะโกสมัยก่อน นะที่ผมไปเจอแล้วก็ไปช่วยพี่ปีชาทำอะไรครับ <coughs> อันนี้ก็ย้อนหลังให้เพื่อนๆดูก่อนที่จะนะครับมาอยู่ที่ชัยนาท นะครับห้อยลงไปเลยเห็นไหมครับ <laughs> อันนี้คือเมื่อก่อน นะเอามาให้กับเพื่อนๆดู ให้เห็นความแตกต่าง
เอง
ครับ
ต้นนี้ จบแล้วเป็นไม้ราคาล้านนะ
มา
โอ้สวยจริงๆนะจะบอกให้
<coughs> นี่ครับก็เป็นตะโกของพี่ปีชาอีกต้นหนึ่ง
ล้านนึงเจ้าของก็ไม่ขาย
<laughs> ดูลำกิ่งซะก่อนเดี๋ยวก็ดูเข้าลวด
เฮ้ยมันไวจริงๆนะเนี่ย2 ปีมั้งเนี่ยปีหรือ2 ปีนะเก่งเหม่งเนี่ย
ครับ ผมก็มาถ่ายไว้นานแล้วเนี่ยวันนี้เพิ่งมาต่อ <laughs> ให้กับเป็นภาค1ให้กับเพื่อนๆได้ดู
เดี๋ยวคัดกิ่งทีหลังเหม่ง
แล้วก็มาต้นนี้นะครับเพื่อนๆต้นนี้ก็เตรียมขึ้นกระถางวันนี้นะครับ3ต้นนี้
ขึ้น
นี่ลุงจ้ำเตรียมลองแล้วนี่ <laughs>
ออกก็กิ่งก็ได้น้องเมง
ไหนอ่ะลุงจ้ำจะตัดให้ดูแล้วครับ
เมงว่ากิ่งไหนเอาออก ถ้าจะใจเมง
ซ้ายขวาถ้าใจผมก็
สองกิ่งเนี่ยกิ่งนี้กิ่งนี้เมงจะไหนออก
เพราะถ้าผมมองกิ่งนี้เป็นกิ่งหลักอ่ะลุงจ้ำ
โอ้ไม่ได้
อันนี้มันแขนงหลังแขนงหน้า
ไม่ได้ อีนี่ก็กิ่งหลัก
<laughs>
คือ ความยาวมันจะไม่สมดุลกันพอมานี่มันสั้นหน่อย
ใช่
อีนี่มันออกมาต้องเอาอีเนี่ยไว้อีนี่ตัดทิ้ง
อันนี้ไว้นี่ อ๋อใช่
<laughs>
มันจังหวะมันสั้นไปไม่สมดุลกับไอ้กิ่งนั้น <coughs> โยนปิ้วลงไปนู่นนะครับพลับนู่นนะ
เออใช่ใช่ โอ้ตั้งแต่ซื้อเรื่อยมาถูกใจ ชุดเนี้ย
<laughs>
สุดยอด พวกนี้ก็ต้องตัดเดี๋ยว ดูก่อนเม่งเอาขึ้นก่อนค่อยว่ากันอีกที
ครับจะให้อยู่ในระดับสายตามองง่ายกว่า <coughs> นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะวางตรงนี้นะครับไปเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูอีกโอ้โหนี่ดูเครื่องมือลุงจ้ำก็วางเป็นแถวเลย นี่กลางเล่นกลางแดดเลยครับเนี่ย <laughs> นะครับแล้วก็นี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะครับ ก็ออกแนวแบบธรรมชาติธรรมชาตินะครับ
ของเสี่ยปรีชากรุงเทพ
นะครับของพี่ปรีชากรุงเทพ นะครับแล้วนี่ก็อีกต้นหนึ่งนะครับเป็นแบบเอ็นชาย
อืม
สุดริมทิ่มประตูกันไปเลยตอนนี้
<laughs>
เดี๋ยวรอยอดมันจบถ้าเกิดยอดตรงนี้จบนะมันจะเพิ่มความสวยงามอีกเยอะเลยนะครับเพื่อนๆในช่วงนี้ถ้าตรงนี้เต็มนะ
เออเออ ใช่
มันจะกลมกลืนกับไอ้ตรงที่ด้านที่ตกเลยแหละ
เออเออ เหมือนคนจีนเขาดัด อ่า ถ้ามันไม่มียอดมันจะเป็นไม้คลาสสิก
ครับ
อ่า ถ้ามียอดปุ๊บเนี่ยมันจะไป ลักษณะหลิงหนาน ของเมืองจีนน่ะ
ครับ
ของเมืองจีน
เนี่ยถ้ายอดเต็มน่าจะสวยมากครับต้นเนี้ยเดี๋ยวรอยอด
อ่าอ่าอ่า
อันนี้ รอให้มันใหญ่สักหน่อยลุงจำเนาะเนี่ยนะ
อ่าใช่ครับใช่ครับ
ใหญ่ใหญ่หน่อย แล้วก็มาต้นนี้ฮะ
ที่ นี่ไงที่เอาลงดินต้องการนี่มันใหญ่ไง พอมันใหญ่ได้ที่ต้องเอาขึ้นถ้าไม่เอาขึ้นคุมไม่ได้โอ้โหใหญ่ตลอด
ครับ คุมไม่อยู่ คุมไม่อยู่
เออ
ความเก่าก็ช้าด้วยนะครับนะถ้าลงดินเนี่ย นี่ก็อีกต้นหนึ่งนะครับอันนี้ยังใบยังเต็มอยู่
เออ
รอกิบรอเข้าลวดนะครับ
ใช่ใช่ใช่
ครับ
ใช่
แล้วนี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่งอันนี้ออกไปในแนวแบบคลาสสิกนะครับเนี่ย
อ่าคลาสสิก
แหม่ดูท่าทางล้อกับผู้เล่นน่าดูครับตอนนี้
<laughs>
<laughs> นี่
เมงดัดยังไงให้มันสวยอ่ะ
ใช่ครับใช่ใช่
ลุงก็ไม่รู้เหมือนกันว่าดัดยังไงแต่ว่าพอดัดออกมาแล้วเนี่ยเราดูจังหวะขึ้นลงเนี่ย ดูให้มันสลัดสลวยเอาไม้มันไม่มีกฎเกณฑ์อ่ะ
ครับ
ทำให้สวยอย่างเดียว
แล้วก็มาถึงต้นสุดท้ายครับต้นนี้โอ้โหนี่ก็ได้ลำกิ่งแล้ว
เออ
แหมนึกถึงตอนที่มันอยู่ในกรุงเทพที่กรุงเทพที่ผมยืนทำกลางแดดเลยนั่นเนี่ย <laughs> ตอนนี้มาอยู่นี่แหละ
เออ
อันนี้ก็เดี๋ยวทำรายละเอียดแล้วนะครับเพื่อนๆ
อันนี้ก็เป็นไม้กึ่งคลาสสิกเป็นไม้ทรงต้นกึ่งคลาสสิก คือบางกิ่งมันไม่อยู่ในกฎเกณฑ์เราก็ต้องเอาไว้ เออเราต้องเอาไว้ อย่างกิ่งเนี้ยเนี่ยจริงๆเนี่ยลุงมองจะเอาออกถ้าเอาออกแล้วมันก็จะโล่ง ไม่เอาออกมันก็ไม่เข้ากฎเกณฑ์แล้วเนี่ย <laughs> เอาไว้ดีกว่า
<laughs> เอาไว้ดีกว่า
<laughs>
นะครับก็นี่ก็แวะมาอัปเดตให้กับเพื่อนๆดูนะครับเป็นภาคที่1นะครับไม้พี่ปรีชากรุงเทพนะครับอัปเดตกันทีเป็น10ต้นกันไปเลย นะครับแล้วเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่นะครับภาค2นะครับวันนี้ผมกับ Kru Jum ลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ